รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มีเรื่องมาคุยสีสันสุดสัปดาห์วันนี้จะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวกันนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวย่านเมืองเก่า วัดตระพังทอง จังหวัดสุโขทัยครับ
อปทเป็นหน่วยที่พัฒนาแหล่งพัฒนากิจกรรมร่วมกับเจ้าของแหล่งเนาะเราพยายามที่จะเอาเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนี้เข้ามาจับเพราะคิดว่ามันเป็นเทรนด์ที่นำไปสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนแล้วเราเราก็คาดหวังว่าเรื่องนี้มันจะทำให้สุโขทัยมีปริมาณนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นและเป็นนักท่องเที่ยวที่เพื่อคนทั้งมวลเพิ่มมากขึ้นเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของคนทั้งมวลที่สามารถมาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ซึ่งเราจะทำให้ครอบคลุมได้มากที่สุดทั้งเก้าอำเภอของสุโขทัยซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักและก็แหล่งท่องเที่ยวรองเชื่อมโยงแอ่งใหญ่แอ่งเล็กเข้าด้วยกันเป็นรูทท่องเที่ยวซึ่งเราได้ร่วมกับสมาคมคนพิการของสุโขทัยทดสอบรูททดสอบกิจกรรมหลายรอบแล้วทยอยเปิดออกมาเรื่อยๆครับเรื่องนี้ครับเพื่อรองรับคนท่องเที่ยวกลุ่มนี้ครับ
ก็ชื่อของวัดศรีชุมเนี่ยมีปรากฏอยู่ในพงศาวดารนะคะว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเคยมาประชุมทัพที่นี่นะคะก่อนที่จะไปปรับกบฏที่เมืองศรีสัชนาลัยหรือว่าเมืองสวรรคโลกก็มีหลักฐานในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่าเบื้องตีนนอนของเมืองสุโขทัยเนี่ยมีพระอัจนะอยู่มาจากคำว่าอัจระนะคะแปลว่าผู้ไม่หวั่นไหวแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ปรากฏว่าได้มีการสร้างวิหารหรือว่ามณฑปครอบวงพระอัจนะขึ้นมาแล้วก็วิหารตรงนี้ก็จะมีลักษณะความพิเศษก็คือจะมีทำผนังเป็นผนังสองชั้นนะคะสามารถที่จะไต่บันไดภายในผนังเนี่ยขึ้นไปถึงด้านหลังองค์พระก็เป็นที่มาของตำนานพระพูดได้นะคะก็คือว่าจากการที่สมเด็จพระนเรศวรมาพักประชุมทัพที่นี่ให้คนแอบซ่อนขึ้นไปอยู่ด้านหลังองค์พระก็ปลอมเสียงเป็นพระพุทธรูปคงจะเป็นการให้ขวัญกำลังใจเหมือนกับได้รับคำอวยพรจากองค์พระพุทธรูป
ในส่วนของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะคะ จัดอบรมเพื่อให้ความรู้แก่ชุมชนในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เป็นกลุ่มสตรีคนชราแล้วก็ผู้ที่ใช้ล้อเนี่ยค่ะ เมื่อเข้าไปในชุมชนก็ให้ช่วยกันดูแล แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นพิเศษค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังมีศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวค่ะ ที่คอยดูแลนักท่องเที่ยวที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ
นั่นแหละครับ อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวดี มีอารยสถาปัตย์ย่านเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยครับ